สวัสดีครับพบกับรายการเปิดประตูสู่วิทยาลัยครับในวิชาสังคมศึกษากับครูกนกจันทราครับวันนี้ในเรื่องราวเกี่ยวกับภูมิศาสตร์เลยเป็นเรื่องของภัยพิบัติครับนี่จะบอกว่าภัยพิบัติเนี่ยมันเกิดขึ้นแบบว่าฉับพลันใช่ไหมก็สร้างความเสียหายมากมายเราจะดูว่าภัยพิบัติเดี๋ยวนี้พอเกิดขึ้นเนี่ยเราจะรับมือกับมันยังไงดีนะเริ่มจากภัยพิบัติประเภทแรกก่อนเลยก็คือเรื่องของแผ่นดินไหวครับเจ้าแผ่นดินไหวเนี่ยเป็นภัยพิบัติที่เกิดขึ้นจากธรณีภาคครับนี่จะบอกว่าแผ่นดินไหวสามารถเกิดได้หลายสาเหตุนะอาจจะเกิดจากธรรมชาติก็ได้ใช่ไหมครับพวกเช่นการสั่นหรือการเลื่อนของรอยเลื่อนของเปลือกโลกนั่นเองนะซึ่งจะเป็นสาเหตุหลักเลยนะที่ทำให้เกิดแผ่นดินไหวภูเขาไฟปะทุก็ได้เหมือนกันหรืออาจจะเกิดจากมนุษย์ก็ได้นะครับเช่นเกิดจากระเบิดนิวเคลียร์อันนี้ก็ทำได้ใช่ไหมหรือการขุดดินหรือการเจาะถนนนั่นเองเนาะแต่ส่วนใหญ่สาเหตุหลักๆที่ทำให้เกิดแผ่นดินไหวเนี่ยอันดับหนึ่งเลยคือเกิดจากรอยเลื่อนของเปลือกโลกซึ่งความเสียหายของแผ่นดินไหวแต่ละที่เวลาก็เกิดเนี่ยฮะถามว่าพอมันสั่นทีนึงเนี่ยความเสียหายจะเกิดขึ้นมากน้อยเนี่ยจำเป็นไหมว่าสั่นมากต้องเสียหายมากคำตอบคือไม่จำเป็นนะเพราะว่ามันมีบริบทอื่นๆอีกที่เป็นตัวทำให้เกิดความเสียหายอย่างเช่นเห็นไหมฮะอันแรกเลยคือระยะห่างจากจุดกำเนิดจะบอกว่าเวลาแผ่นดินไหวมันเกิดขึ้นเนี่ยนะตรงที่อยู่บนผิวเปลือกโลกเนี่ยจะได้รับความเสียหายมากสุดลึกลงไปจะมีจุดกำเนิดนะฮะจุดกำเนิดของการเกิดแผ่นดินไหวถ้าจุดกำเนิดนี้เนี่ยมันใกล้ที่ผิวเปลือกโลกเนี่ยโอ้โหการสั่นสะเทือนเนี่ยจะค่อนข้างเสียหายมากๆเลยฮะและถ้าเกิดห่างออกไปจากจุดกำเนิดเนี่ยเป็นไงครับซ้ายขวาก็จะยิ่งสั่นน้อยลงไปเรื่อยๆเองอันที่2คือระดับความลึกลึกของจุดกำเนิดใช่ไหม3คือสภาพโครงสร้างของธรณีครับพื้นดินตรงนั้นเป็นยังไงเอ่ยถ้าเกิดเป็นหินปูน มันเป็นหินที่เปราะบางมากใช่ไหมครับมันชอบมีโพรงอยู่ใต้ดินถ้าเกิดแผ่นดินไหวตรงหินปูนเนี่ยมันอาจจะเกิดการถล่มบุ้มลงไปกลายเป็นหลุมยุบก็ได้ใช่ไหมครับเป็นธรณีสูบลงไป หรือสิ่งก่อสร้างก็สำคัญนะประเทศหลายๆประเทศก็พยายามสร้างสิ่งก่อสร้างที่เป็นไงครับช่วยรองรับแผ่นดินไหวเช่นประเทศญี่ปุ่นเห็นไหมเวลาญี่ปุ่นเกิดทีนึงเป็นไงฮะเขาก็จะสามารถเหมือนกับว่าตึกเขาก็จะมีความยืดหยุ่นนะโครงสร้างเขาก็รองรับกับการสั่นไหวได้ ความหนาแน่นของประชากรก็จะมีผลครับถ้าเกิดว่าเกิดแผ่นดินไหวโซนที่แบบว่าหูคนอยู่เยอะอย่างเช่นประเทศจีนเงี้ยหนาแน่นเลยใช่ไหมครับก็โอกาสเสียชีวิตก็จะสูงมากเช่นกันครับ และจะบอกว่าภัยที่เกิดขึ้นจากแผ่นดินไหวเนี่ยมันก็มีหลายอย่างนะเช่นอาจจะทำให้เกิดดินถล่มหินตกก็ได้ใช่ไหมครับหรืออาจจะทำให้เกิดธรณีสูบหรือว่าหลุมยุบลงไปก็ได้ พวกนี้ก็จะเป็นภัยที่มันเกิดขึ้นตามมาจากแผ่นดินไหวนะครับคราวนี้เรามาดูกันต่อดีกว่ามา แล้วตรงไหนของโลกบ้างที่มันจะเกิดแผ่นดินไหวแน่นอนครับมันจะต้องอยู่ประมาณรอยเลื่อนของเปลือกโลกนั่นเองเห็นไหมในแผนที่นี้จะคือรอยเลื่อน ตรงไหนที่เป็นรอยเลื่อนคือโซนที่จะเกิดแผ่นดินไหวนั่นเอง อันนี้จะเป็นแผนที่ที่โชว์ให้เห็นเลยว่าที่ไหนบ้างเกิดแผ่นดินไหวเห็นไหมครับ มันสัมพันธ์กับรอยเลื่อนของเปลือกโลกนะนี่สัมพันธ์กับรอยเลื่อนเปลือกโลกใช่ไหมครับจะเห็นว่าโอ้โหแผ่นดินไหวเนี่ยเกิดเยอะชุกชุมมากๆอยู่โซนนี้โซนนี้เลยใช่ไหมนี่เป็นโค้งนี้เลย ตรงนี้เนี่ยมันคือรอยเลื่อนที่อยู่รอบๆมหาสมุทรแปซิฟิกครับ ซึ่งโซนนี้เนี่ยเขาเรียกว่า Ring of Fire นอกจากตัวนี้จะเจอแผ่นดินไหวแล้วก็จะเจอภูเขาไฟปะทุอย่างจริงจังด้วยนะครับอ่ะมาดูกันต่อ จริงๆ แล้วเจ้า Ring of Fire อยู่ที่ไหนบ้างอ่ะเราลากเส้นก่อนนะ มันชืบนี่คือแนว Ring of Fire เห็นว่าโซนเหล่านี้ก็จะเกิดแผ่นดินไหวภูเขาไฟปะทุค่อนข้างบ่อยมากนะครับ เรามาไล่ประเทศกันดีกว่า ได้แก่ใครบ้างเนี่ยมาตรงนี้ก่อนเลยก็คือปาปัวนิวกินีนี่ตรงข้างล่างเนาะนี่ ตั้งแต่ตรงนี้ก่อนเลยครับนี่ที่แรกคือตรงนี้คือนิวซีแลนด์ใช่ไหมครับขึ้นมาก็เป็นปาปัวนิวกินี อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ญี่ปุ่น ตรงนี้ก็เป็นส่วนของรัสเซียนะก็คือคาบสมุทรคามซัตกาใช่ไหมครับตรง阿拉สกาที่อเมริกา ตรงแคนาดาฝั่งตะวันตกเห็นไหมอเมริกาฝั่งตะวันตกเม็กซิโก เปรู ชิลีเห็นไหมตรงนี้คือเหล่าประเทศที่เป็นไงครับเป็นแนวอยู่ใน Ring of Fire ซึ่งก็จะเจอเหตุการณ์แผ่นดินไหวภูเขาไฟปะทุง่ายๆ และบ่อยๆ นั่นเองครับถามว่าเมืองไทยมีโอกาสเจอไหมอ่ะจริงๆนะดูรูปนี้เลยเห็นว่าประเทศไทยเราโชคดีนะฮะเพราะว่ารอยเลื่อนหลักเลย ที่ทำให้เกิดแผ่นดินไหวเนี่ยมันอยู่ตรงนี้ชืบมันลากผ่านเมียนมาลงไปครับ นี่แล้วก็ลงไปในทะเลเลย ไปต่อที่ประเทศอินโดนีเซีย เราโชคดีมากๆเลยใช่ไหมครับท่านถ้าถามว่าประเทศไทยเราเนี่ยโซนไหนที่เกิดโอกาสเกิดแผ่นดินไหวได้มากที่สุด ก็น่าจะเป็นภาคเหนือเลยเห็นไหมว่าเขาใกล้มากเขาใกล้แนวรอยเลื่อนที่อยู่ในเมียนมาลองมาคือภาคตะวันตกแล้วก็ภาคใต้นะครับ แต่จะบอกว่าในเมืองไทยมีรอยเลื่อนไหมที่มีพลังคำตอบคือมีเหมือนกันนะลองมาดูรูปนี้กันครับโอ้ดูสินี่คือแผนที่แสดงรอยเลื่อนที่มีพลังเห็นเปล่ารูปนี้เห็นเปล่าเห็นว่ารอยเลื่อนเนี่ยภาคเหนือเป็นไงครับหูมีเยอะมากเลยภาคเหนือมีเต็มไปหมดเลยใช่ไหมแล้วก็ลองมาเป็นภาคตะวันตกใช่ไหมแล้วก็เจ้าภาคใต้ที่อยู่ข้างล่าง ตรงรอยเลื่อนภาคเหนือมีรอยเลื่อนสำคัญเยอะมากนะฮะเช่น รอยเลื่อนแม่ทาเจอไหมแม่ทารอยเลื่อนแม่ฮ่องสอนรอยเลื่อนเถินแม่ฮ่องสอนนี่ก็รู้เลยว่าน่าจะเป็นจังหวัดแม่ฮ่องสอนเป็นหลักใช่ไหมครับ รอยเลื่อนเถินก็อยู่ตรงลำปางแล้วก็แพร่ขึ้นไปตรงนี้อีกนี่เห็นไหมตรงนี้เป็นรอยเลื่อนพะเยาก็คือที่จังหวัดพะเยา รอยเลื่อนปัวก็คือที่บริเวณโซนจังหวัดน่านรอยเลื่อนอุตรดิตถ์ก็คือโซนที่จังหวัดอุตรดิตถ์รอยเลื่อนเพชรบูรณ์เห็นไหมฮะภาคเหนือมีเยอะมากเลยนะถัดลงมาที่ภาคตะวันตกก็จะมีรอยเลื่อนเมย รอยเลื่อนศรีสวัสดิ์รอยเลื่อนด่านเจดีย์สามองค์ซึ่งตรงนี้ก็อยู่โซนจังหวัดตากและก็จังหวัดกาญจนบุรีข้างล่างตรงนี้ ส่วนตรงภาคใต้ก็จะมี2รอยเลื่อนที่สำคัญ รอยเลื่อนแรกคือรอยเลื่อนระนองเห็นไหมฮะระนอง ส่วนข้างล่างที่มันหายไปคือรอยเลื่อนคลองมาลุย ซึ่งเห็นไหมว่าภาคเหนือตกใต้เนี่ยก็จะมีรอยเลื่อนเยอะมากๆเลยด้วยเหตุนี้ครับเรามาดูกันต่อไหมว่าเจ้าแผนที่ อย่างแผนที่เนี่ยกรมทรัพยากรธรณีเนี่ยเขาก็พยายามจะเหมือนกับว่าโชว์ให้เห็นสีแสดงถึงความแบบเหมือนกับว่าความรุนแรงที่เกิดขึ้น แล้วก็แผนที่นี้ใช้ในการเตือนภัยด้วย เรามาดูรอยเลื่อนตรงภาคเหนือกันครับเป็นไงเอ่ยรอยเลื่อนตรงภาคเหนือเป็นไง นี่เห็นไหมเป็นสีแดงเลยเห็นไหมเป็นสีแดงเลยไล่ลงมาโซนนี้ก็แปลว่าเป็นโซนที่มันใกล้กันแล้วรอยเลื่อนในเมียนมาเห็นไหมครับถัดเข้าไปก็จะเป็นโซนสีเหลือง สีเขียวเห็นว่าโซนตรงภาคตะวันออกเฉียงเหนือเป็นไงโอ้โห เขาเป็นสีเขียวเลยใช่ไหมโอกาสจะเกิดแผ่นดินไหวเนี่ยค่อนข้าง ยากมากนั่นเองครับภาคใต้ยังเป็นสีส้มเลยนะเพราะจะมีคลองมาลุยกับรอยเลื่อนระนองนั่นเองคราวนี้คำถามต่อมาคือเวลาเกิดแผ่นดินไหวต้องทำยังไงดี แน่นอนถ้าก่อนเกิดเนี่ยคงต้องติดตามถ้ารู้ว่าอยู่ในโซน area ที่เสี่ยงมากให้เตรียมของไว้เลยครับแพ็คไว้เลยเวลาเกิดทีจะได้หยิบไปเลยไม่ใช่มานั่งหาของใช่ไหมมันก็จะไม่ทันใช่ไหมสังเกตสัญญาณก็ได้ครับพฤติกรรมสัตว์เนี่ยเขาก็จะรับรู้พวกการสั่นไหวได้ก่อนมนุษย์นะใช่ไหมออกแบบอาคารสภาพอาคารให้พร้อมรับกับการสั่นไหวแล้วก็อาจจะรู้จักการทำแผนที่แสดงความเสี่ยงภัยซักซ้อมหน่อยรู้ว่าจะเกิดขึ้นจะต้องหนีไปทางไหนอันนี้จะเป็นสิ่งที่เราสามารถเตรียมได้เลยนะครับโดยไม่ต้องรอให้ภัยเกิดแต่พอเกิดแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือถ้าเราอยู่ในบ้านหลบใต้โต๊ะ ขอเป็นโต๊ะที่แข็งแรงนะครับห่างจากประตูหน้าต่างและก็โซนที่เป็นกระจกเพราะเขาอาจจะกระดอนมาบาดเราได้อยู่นอกบ้านให้ห่างเสาครับเสาไฟต้นไม้ตึกสูงอยู่ในอาคารสูงห้ามใช้ลิฟต์เพราะว่าไฟอาจจะถูกตัดใช่ไหมครับแล้วถ้าขับรถอยู่เขาบอกว่าให้รอในรถนะให้หยุดขับรถก่อนแล้วก็รอในรถนั่นเองเพราะว่าโครงสร้างของรถอาจจะช่วยให้เราแบบว่าปลอดภัยจากสิ่งที่มันตกลงมาใส่หัวเรานั่นเองครับ ส่วนถ้าหลังเกิดแน่นอนก็คือต้องตรวจสอบร่างกายว่าเอ๊ะเราเจ็บปวดตรงไหนไหมและต้องระวัง after shock ด้วยเพราะว่าส่วนใหญ่แผ่นดินไหวครับจะมี after shock เกิดขึ้นตามมาและแนะนำให้ใส่รองเท้าหุ้มส้นนะเวลาหนีใส่แตะนี่ไม่น่ารอดนะฮะอ่ะต่อมาภูเขาไฟปะทุบ้างภูเขาไฟปะทุอ่ะดูก่อนสิเร็วภูเขาไฟปะทุจริงๆมันก็จะเกิดใกล้เคียงนะก็คือจะเกิดใน area เดียวกับแผ่นดินไหว area เดียวกันเลยเพราะว่ามันคือรอยเลื่อนของเปลือกโลกแต่จะบอกว่าเวลาเกิดภูเขาไฟปะทุเนี่ย มันก็จะมีภัยที่เกิดขึ้นตามมาเช่นแก๊สที่ออกมาซึ่งเราก็จะหายใจแล้วเป็นอันตรายต่อปอดใช่ไหมฮะแผ่นดินถล่มก็อาจเกิดขึ้นได้เพราะว่าพอมันสั่นปุ๊บปุ้มขึ้นมาเนี่ยดินก็จะตุงๆๆไหลลงมาได้ลาวาหลากที่ร้อนใช่ไหมครับมันไหลไปทางไหนมันก็แผดเผาไปเลยหินตะกอนภูเขาไฟลาฮาทีฟราพวกเถ้าธุลีภูเขาไฟซึ่งจริงๆจะบอกว่าเหล่าบรรดาพวกฝุ่นที่ออกจากภูเขาไฟมันก็จะมีตั้งแต่ไซส์เล็กจนไปถึงไซส์ใหญ่ถ้าเล็กสุดก็พวกเถ้าธุลีภูเขาไฟใหญ่ขึ้นเรียกว่ามูลภูเขาไฟใหญ่ขึ้นก็เรียกว่ากรวดภูเขาไฟใหญ่ขึ้นอีกเรียกบอมภูเขาไฟใหญ่สุดๆก็บล็อกภูเขาไฟคือมันมีชื่อเรียกหลายไซส์มากๆเลยตามขนาดเส้นศูนย์กลางเนาะมันมาตั้งแต่ก้อนเล็กจนก้อนใหญ่แต่จริงๆต้องระวังนะพอปะทุที่ต้องระวังหัวก่อนเลยแผนที่นี้เห็นชัดๆเลยนะเห็นไหมว่ามันสัมพันธ์กับแผ่นดินไหวฮะมันเกิดโซนเดียวกันเลยกับโซนรอยเลื่อนเปลือกโลกและจะเห็นไหมว่านี่มันก็จะเกิดเยอะมากๆเลยโซนไหนเนี่ยนี่เห็นไหม รอบๆมหาสมุทรแปซิฟิกอีกแน่นอน เพราะตรงนี้คือ Ring of Fire นั่นเองครับ วงแหวนภูเขาไฟ แต่จะบอกว่าภูเขาไฟในโลกเนี่ยมันก็จะมีการระเบิดที่แตกต่างกันนะ อย่างถ้าเราไล่ไประเบิดแบบแรกก่อน อันนี้คือใหญ่โตมาก เป็นการระเบิดแบบ หูรุนแรงมากเขาเรียกว่าแบบ Plinian เลย แบบพุ่งพรวดสูงชะลูดออกมา แล้วก็มันสามารถควันเนี่ยสามารถขึ้นไปถึงชั้นสตราโตสเฟียร์เลยนะฮะ แล้วก็ภูเขาไฟที่แบบถ้าระเบิด Plinian เนี่ยมันอาจจะระเบิด คือภูเขาไฟอาจจะกระจายจนไม่เหลือลูกภูเขาไฟแล้วก็ได้ ซึ่งภูเขาไฟลักษณะแบบนี้เนี่ยมันจะให้หน้าตาแบบบนหัวผมเนี่ยก็คือแบบกรวยกรวดภูเขาไฟก็คือแบบสูงตะงานเลยใช่ไหมฮะ ถัดมานิดนึงเป็นการระเบิดแบบ Vulcanian อันนี้ก็จะแบบว่าปะทุแบบสั้นๆ จะมีหมอกควันคล้ายเห็ดเห็นไหมคล้ายเห็ดขึ้นมา เป็นคล้ายลูกไฟ ซึ่งภูเขาไฟแบบนี้เนี่ย มันจะเป็นทำให้เกิดภูเขาไฟแบบนี้แบบบนหัวผม อันนี้ก็เป็นภูเขาไฟแบบกรวยกรวดสลับชั้นคือสังเกตไหมว่ามันจะมีลาวาออกมาซิออกมาไหลทางซ้ายออกทางขวา มันไม่เหมือนลูกนู้นนะ ลูกนั้นคือพุ่งป่องออกไปที่บนปล่องแล้วก็จบเลย แต่ลูกนี้เนี่ยมันไม่ใช่พุ่งแค่ปล่องข้างบน แต่มันออกฉลับซ้ายฉลับขวาทำให้ภูเขาไฟลูกนี้ค่อย ๆ แบบว่าใหญ่แล้วก็ค่อย ๆ หนาขึ้นเรื่อยๆเช่นกัน อีกแบบหนึ่งคือ Strombolian ครับ พวกนี้ก็จะเน้นลาวาไหลออกมาเยอะๆเลย แล้วก็จะมีพวกก้อนบอมลาวาไหลหลากนะฮะ ก็จะเห็นว่ามันไม่ได้ปะทุสูงเท่ากับ Plinian กับ Vulcanian น่ารักสุดก็คือ Hawaiian เป็นไงครับ มันเป็นแบน คือมันไม่ได้แบบเป็นภูเขาไฟแบบสูงๆอะปากปล่องแล้วลาวาก็ไหลเบลอๆออกมา ภูเขาไฟแบบนี้ก็จะค่อยๆ ไม่สูงชะลูดมันก็จะบานๆบานๆไปเรื่อยแบบบนหัวนี้เลยนี่ลูกนี้ ก็คือเขาเรียกว่าเป็นภูเขาไฟรูปโล่รูปโล่ก็คือลักษณะแบบแบนๆไม่ได้สูงมากเป็นผลจากการระเบิดแบบฮาวายเอียนนั่นเองจะเห็นว่าการปะทุของภูเขาไฟเป็นไงครับ มันก็จะแตกต่างนะความรุนแรงก็ต่างกัน ถ้าเกิดแรงดันมาก ความเข้มข้นของแมกมาแรงอัดแก๊สร้อน หิน ถ้าเกิดนั้นมันระเบิดโซนที่มันมีหิมะและธารน้ำแข็งด้วย โอ้โหยิ่งหนักเลยฮะ เพราะว่าความร้อนจะทำให้หิมะและธารน้ำแข็งละลายเร็วมาก คราวนี้แหละ มันไม่มาแค่ลาวาแล้ว มันมาเป็นแบบว่าโคลนผสมน้ำถล่มลงมาเลยใช่ไหมครับ พวกนี้มันมีผลต่อความรุนแรงของภูเขาไฟปะทุนั่นเองครับ เอ๊ะถ้าเกิดแล้วทำยังไงดี นี่ อันดับแรกเลยก่อนเกิดก็คงต้องติดตาม เตรียมของสำรอง ดูพฤติกรรมสัตว์ พวกนี้ดูได้ แผนที่เสี่ยงภัย ช่องทางการติดต่อ พวกนี้จริงๆจะบอกว่าไม่ว่าจะเป็นภัยอะไรก็ตาม พวกนี้เราควรจะเซตไว้ก่อน ถ้าอยู่ว่าอยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัย ขณะเกิดรอคำสั่งอพยพครับ สวมเสื้อคลุม กางเกงขายาว รองเท้าแบบหุ้มส้น หน้ากากกันฝุ่นได้ยิ่งดีเลย เพราะมันจะมี ฝุ่นที่ออกมาเป็นเถ้าถ่านใช่ไหมพวกนี้มันหายใจแล้วมันจะหายใจไม่ออกนะ แล้วก็ไม่หลบอยู่ในอาคารที่ไม่แข็งแรง เพราะว่าบุ้มทีหนึ่งปุ๊บอาจจะมีการสั่น มันอาจจะทำให้บ้านเราถล่มได้เช่นกันครับส่วนหลังเกิดก็ต้องรอฟังประกาศอย่าผลีผลามเข้าไปหาเก็บของตามบ้านตัวเองยังรอก่อนเพราะมันอาจจะระเบิดได้อีกใช่ไหมต้องรอดูผู้เชี่ยวชาญเป็นคนแบบประเมินสถานการณ์แล้วก็ตรวจสอบความเสียหายเองครับ สึนามิแล้วจริงๆสึนามิก็เป็นภัยเดียวกันเลยตระกูลเดียวกับแผ่นดินไหวภูเขาไฟปะทุเพราะว่าเขาก็เกิดในแอเรียเดียวกันคือแนวรอยเลื่อนเปลือกโลกนะครับแต่ครั้นี้จะเห็นว่าสึนามิเนี่ย มันคือคลื่นยักษ์ขนาดใหญ่ที่ถาโถมเข้าฝั่ง โซนสำคัญที่เกิดเนี่ยเห็นไหมว่ามันจะสัมพันธ์กับรอยเลื่อนแผนที่นี้โชว์อะไรเห็นเปล่าแผนที่นี้โชว์พื้นที่ที่รับอิทธิพลผลกระทบจากสึนามิเห็นไหมว่าสีก็จะแตกต่างกันไปเราจะพบเลยว่าเห็นไหมว่าโซนที่มันเป็นสีเข้มๆเนี่ยมันคือโซนที่มันอยู่ใกล้ๆแนวรอยเลื่อนเปลือกโลกให้ดูแนวรอยเลื่อน นี่อันนี้คือแนวรอยเลื่อนเนาะสีน้ำเงินเนาะตรงนี้เนี่ยจะมีแนวเลื่อนสำคัญฟึบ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 เห็นไหมตรงเนี้ยหันตรงนี้จะเป็นสีแดงสังเกตไหมว่าตรงนี้จะเป็นสีแดงหมดเลยเห็นไหมฮะเพราะว่ามันอยู่ในแนวรอยเลื่อนหลักสำคัญและตรงนี้คือเวลาเกิดสั่นปุ๊บเนี่ยคลื่นมันก็เป็นไงฮะซัดเข้าฝั่งทันทีเลยใช่ไหมตรงนี้สังเกตไหมว่าทำไมมันเป็นสีเหลืองเพราะแนวรอยเลื่อนมันอยู่ตรงกลางมหาสมุทรแอตแลนติกดังนั้นกว่ามันคลื่นมันจะเดินทางไปถึงเป็นไงฮะ มันใช้เวลานานเนาะมันก็เลยเป็นสีเหลืองเห็นไหมมันก็เลยเป็นสีเหลือง ตรงตะวันออกของอเมริกานี่กับตะวันออกของอเมริกาใต้เห็นไหมไม่ได้เป็นสีแดงเข้มแต่ขณะเดียวกันเห็นไหมว่าฝั่งตะวันตกของอเมริกา ตรงนี้ เห็นไหมตรงนี้เป็นสีแดงเข้มเพราะอะไรครับเพราะอะไรฮะเพราะว่าตรงนี้รอยเลื่อนมันอยู่ตรงนี้เลยรอยเลื่อนมันอยู่ประชิดติดขอบชายหาดของเขาเลยหันพอเราคลื่นซัดมาปุ๊บเป็นไงรับเข้าไปเต็มๆเห็นไหมนั่นแปลว่ายิ่งใกล้รอยเลื่อนก็มีโอกาสที่จะเกิดความเสียหายจากสึนามิค่อนข้างมากนั่นเองครับคราวนี้จะบอกว่าเวลาเกิดสึนามิทำยังไงดีล่ะแต่ก่อนจะเกิดต้องรู้ก่อนว่าเวลาเกิดสึนามิเนี่ยมันจะมีภัยที่เกิดขึ้นตามมาเช่นชายฝั่งก็จะเปลี่ยนแปลงไปปะการังชายหาดชายทะเลก็หายด้วยนะเส้นทางน้ำมันจะเปลี่ยน น้ำเค็มก็เริ่มเข้ามาผสมกับน้ำจืดดังนั้นแหล่งน้ำจืดหลายๆที่ที่อยู่ริมทะเลเนี่ยอาจจะใช้งานไม่ได้เดียวกันก็จะเกิดมลพิษทางดินและน้ำเพราะว่า น้ำมันก็แบบพาขยะตรงนั้นเนี่ยเข้ามาท่วมเอ่อล้นหมด น้ำก็จะเป็นพิษแล้วฮะคราวนี้วิธีการที่เราจะ รับมือกับ สึนามิคืออะไรบ้างก่อนเกิดเลยแน่นอนครับเราอาจจะต้องติดตามเตรียมของสำรอง สังเกตระดับน้ำทะเลครับก่อนเกิดน้ำทะเลมันจะลดไปไกลมากเลยครับ เพราะน้ำทะเลมันเข้าไปแทนที่โซนที่มันเป็น น้ำที่มันหายไปตอนที่มันเกิดการสั่นไหวของแผ่นดินใช่ไหมดูพฤติกรรมสัตว์ เขาจะรับรู้ได้ถึงความสั่นสะเทือนก่อนแผนที่เสี่ยงภัยซักซ้อมวางแผนช่องทางการติดต่อฉุกเฉินอันนี้ก็ช่วยได้นะครับเวลาเกิดปุ๊บจะได้แบบว่าคือเวลามันเกิดปุ๊บเนี่ยมันมีเวลาเตรียมการไม่กี่นาทีเองนะมันต้องรีบไปแล้วนะครับ ปลูกป่าชายเลนตามฝั่งอันนี้ช่วยลดความรุนแรงครับเพราะว่าตรงไหนที่มีป่าชายเลนเนี่ยคลื่นซัดมาปุ๊บเป็นไงครับ ชายฝั่งไม่ค่อยเสียหายเท่าไหร่นะชายฝั่งก็ยังอยู่ได้ยาวๆ ศูนย์เตือนภัยพิบัติอันนี้อาจจะต้องมีการช่วยกันติดตั้งทุ่นลอยน้ำลึกตามชายหาดเพื่อจะได้เตือนได้ว่าตอนนี้คลื่นตรงนี้มันกระเพื่อมแล้วนะมันก็ทำให้เราแบบว่า หนีได้ทันท่วงทีใช่ไหมครับวางผังเมืองประเทศที่เขาเจอบ่อยๆอย่างญี่ปุ่นเนี่ยริมทะเลเขาไม่ให้สร้างสิ่งก่อสร้างนะครับไม่ให้สร้างชุมชนไม่ให้สร้างรีสอร์ทหรือโรงแรมทั้งสิ้นเลยเพราะว่าเสี่ยงภัยแน่ๆนะครับแล้วก็รวมถึงการจัดสร้างสิ่งก่อสร้างเพื่อป้องกันสึนามิเช่นพวกเขื่อนกำแพงคลื่น ต้นไม้เสริมความมั่นคงให้กับอาคารซึ่งจริงๆจะบอกว่าประเทศที่เขา prepare เรื่องนี้ดีเนี่ยเขาก็จะจัดพวกนี้หมดแต่จะบอกว่าเขื่อนกำแพงน้ำเนี่ยไม่ได้กั้นได้ 100% นะครับอันแนะนำว่าเตรียมตัวให้พร้อมดีกว่าขณะเกิดทำยังไงดีอันดับแรกเลยน้ำมันจะทะลักเข้ามาที่ฝั่งใช่ไหมหนีขึ้นที่สูงก่อนเพื่อนเลยครับวิ่งขึ้นฝั่งที่สูงเลยอย่าคือถ้าเกิดเห็นน้ำลดลงปกติเนี่ยจริงๆก็หนีได้เลยนะคือไม่ต้องรอให้คลื่นมันบุมบุมบุมเข้ามาแล้วค่อยหนีอันนี้ไม่รอดนะฮะไม่ทันว่ายน้ำเป็นก็ไม่รอดนะครับเพราะแรงน้ำมันมามหาศาลมากพร้อมกับซากไม้เศษหินอะไรต่างๆที่มากับคลื่นมันจะมากระแทกร่างกายของเราตอนเกิดสึนามิเนี่ยเขาก็ไม่แนะนำให้ว่ายน้ำนะครับเพราะเราไม่รู้ว่าเราไปชนกับอะไรบ้าง อย่าลงไปดูคลื่น แล้วถ้าอยู่ทะเลลึก ให้ออกเรือไปให้ไกลเลยเพราะว่าสึนามิเนี่ยมันจะแสดงอาการตอนที่คลื่นเข้าใกล้ชายฝั่งนั่นเองครับอันตอนที่อยู่ทะเลลึกๆเนี่ยมันจะไม่เห็นคลื่นคลื่นจะไม่แสดงความสูงของคลื่นสักเท่าไหร่หลังเกิดรอฟังประกาศครับเพราะว่าอาจจะเกิด after shock แล้วคลื่นมันมาใหม่ตรวจสอบความเสียหายห่างอาคารเผื่อมันถล่มเพราะมันโดนน้ำซัดเข้าไปแล้วโครงสร้างอาจจะสั่นคลอน แล้วก็ระวังเรื่องของท่อน้ำท่อแก๊สไฟฟ้าลัดวงจรนะครับแล้วก็อพยพกลับเมื่อทางการบอกว่าปลอดภัยแล้วนั่นเองครับ ภัยต่อมาดินถล่มอันนี้จะเริ่มเกี่ยวข้องกับก็ยังเกี่ยวข้องกับพื้นดินนะแต่มันมีเรื่องของน้ำเข้ามาเกี่ยวดินถล่มเนี่ยมันคือดินเนี่ยมันไม่สามารถยึดติดกับภูเขาหรือที่สูงได้แล้วมันก็ไหลปึ๊ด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 ลงมาเลยจริงๆแรงโน้มถ่วงสำคัญมากใช่ไหมครับแล้วก็น้ำกับแรงสั่นสะเทือนเนี่ยเป็นตัวเร่งเลยนะที่ทำให้ดินถล่มเนี่ยมันเกิดความรุนแรงมากขึ้น ดินเนี่ยไม่ได้รับน้ำเยอะๆดินเนี่ยไม่ได้รับน้ำเยอะๆเนี่ยดินมันก็จะอิ่มตัว มันจะเริ่มยึดภูเขาไม่ไหวน้ำหนักมันมากใช่ไหมมันก็ค่อยๆไหลไหลช้าไหลเร็วก็อยู่ที่มวลของมันถ้ามีแรงสั่นด้วยยิ่งทำให้ดินเป็นไงฮะหลุดเร็วเลยคราวนี้ปุ๊บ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 ไหลกลิ้งกระดอนเร็วมากเนาะมีผลนะความชันก็มีผลถ้าเกิดชันมากก็บอกว่าเกิน30องศาเนี่ยไหลแรงแน่นอนปกตินะขนาดมีต้นไม้อยู่แล้วเนี่ยมันยังไหลเลยนะครับถ้าขาดพืชคลุมดินขาดต้นไม้หูยิ่งหนักเลยนั่นจะบอกว่าประเทศไทยเราเนี่ยเขตที่สูงเนี่ยเราควรปล่อยให้เป็นพื้นที่ป่าครับเขาจะช่วยยึดหน้าดินไว้ให้มันแบบว่าไม่ไหลรุนแรงนั่นเอง คราวนี้พื้นที่เสี่ยงเช่นพื้นที่ที่มีการทำลายป่าหน้าผาที่ผุพัง ที่ลาดเชิงเขาแล้วก็ที่ลุ่มที่มันมีการพังทลายของดินสูงพวกนี้ก็อาจจะมีโอกาสที่โดนได้ง่ายมากจริงๆจะบอกว่าดินถล่มเนี่ยสาเหตุมันเกิดจากหลายสาเหตุมากนะถ้าเกิดจากธรรมชาติก่อนเกิดจากธรรมชาติก็จะมีเช่นฝนใช่ไหมครับดินมันปนทรายทรายมันไม่ยึดตัวอยู่แล้วเนาะหรือว่าหิมะทำน้ำแข็งที่มันละลายการเกิดแผ่นดินไหวปะทุพวกนี้มันก็ยิ่งทำให้เกิดการสั่นแผ่นดินที่เอียงใช่ไหมพื้นใต้ดินที่มันกร่อน ชายฝั่งแม่น้ำก็ชายฝั่งแม่น้ำริมทะเลก็เกิดการดินถล่มได้เหมือนกันนะแผ่นดินไหวภูเขาไฟปะทุแล้วก็สึนามิแต่ถ้าเกิดจากมนุษย์มาดูเกิดจากมนุษย์บ้างเช่นตัดไม้เผาป่ามันก็ขาดพืชคลุมดินใช่ไหมครับแล้วก็การดัดแปลงภูมิประเทศเช่นมีการสร้างรถไฟหรือว่าสร้างถนน หรือว่าสร้างถนนมาหรือการระเบิดภูเขาใช่ไหมการระเบิดภูเขาการก่อสร้างอาคารขุดดินดูดทรายทำให้พื้นดินตรงนั้นเนี่ยมันมวลหายไปดินก็ยวบลงไปได้สูบน้ำบาดาลเยอะๆดินก็ทรุด อ่างเก็บน้ำก็มีผลนะฮะเพราะว่าน้ำหนักของน้ำในอ่างมันก็จะกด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 คราวนี้ดินมันรับน้ำหนักไม่ไหวแล้วมันก็ไหลเลยใช่ไหมแล้วน้ำในอ่างก็ซึมในดินด้วยทำให้ดินมันเหลว แล้วก็การสั่นสะเทือนจากการขุดเจาะทุกอย่างเลยครับ คราวนี้เวลาเกิดดินถล่มเนี่ยครับมันก็มีการไหลหลายแบบอย่างเช่นอย่างรูปนี้ฮะอย่างรูปนี้นี่ชื่ออันนี้คือเห็นไหมว่ามันไหลเป็นแผ่น นี่ มันไหลแบบเป็นแผ่นๆเห็นไหมมันไหลแบบเป็นแผ่นๆลงไปถ้าไหลแบบนี้เนี่ยเขาเรียกว่าการเลื่อนถลายครับมันคือการไหลเป็นกระบี่เลยเป็นมวลขนาดใหญ่เป็นระนาบเว้าโค้งซึ่งส่วนใหญ่มักจะเกิดตรงหน้าผาหรือไหล่เขานะฮะแต่ถ้าเกิดการไหลของดินถ้าไหลของดินนะอันจะไหลช้าๆมักจะเกิดในเขตหนาวฤดูร้อนเพราะว่าเจ้าหิมะและธารน้ำแข็งก็ค่อยๆละลายทำให้ดินค่อยๆชื้นชุ่มแฉะแล้วก็ค่อย ไหลปึ๊ดไหลปึ๊ดไหลปึ๊ด <laughs> ออกไหม อันนี้จะเรียกว่าเกิดในเขตหนาวที่เป็นช่วงฤดูร้อนส่วนดินไหลอันนี้เกิดขึ้นจากตอนที่ฝนมันเริ่มตกแล้วและน้ำเป็นไงครับน้ำเขาก็เริ่มไปผสมในดินใช่ไหมดินก็ค่อยๆคืบแต่ว่าจะบอกว่า อันนี้มันก็เริ่มไหลแล้วแหละนะแต่ยังไม่ไหลแรงเท่า โคลนไหลนี่จะน่ากลัวมากเพราะว่าน้ำอันนี้คือน้ำน่าจะเข้าไปอยู่ในดินเยอะมากจนมันเป็นโคลนอันนี้ไหลเร็วเลยไหลเร็วมากกว่าดินไหลใช่ไหมมากกว่าดินไหลและสุดท้ายหินพังหินพังนี่จะเป็นอะไรที่ถล่มเร็วสุดเพราะว่า มันเป็นหินที่ตกมาจากภูเขานะครับวิธีรับมือครับเวลาเกิดดินถล่มนะครับอันดับแรกคือถ้าก่อนเกิดเตรียมของจัดเวรยามดูเลยครับแล้วเกิดน้ำเริ่มเปลี่ยนสีเนี้ยโอ้แปลว่าต้องไปแล้วฮะเมื่อเกิดปุ๊บอันดับแรกเลยคือรีบไปให้ห่างจากแม่น้ำแล้วก็พยายามที่หาอะไรเกาะยึดให้แน่นๆนะไม่งั้นเดี๋ยวพอมันไหลปุ๊บเราไม่มีอะไรจับเกาะและแน่นอนว่าเมื่อเกิดเสร็จแล้วก็ต้องตรวจสอบความเสียหายครับและไม่เข้าไปใกล้ในโซน area นั้นเพราะว่าดินอาจจะยังไม่มั่นคงเรามาดูตัวต่อไปกันดีกว่าครับภัยต่อมามาแล้วการเกิดฝนฟ้าคะนองครับนี่ ฝนฟ้าคะนองเนี่ยมันก็จะมีภัยที่ตามมาเช่นลมกระชากแรงฟ้าแลบฟ้าผ่าลูกเห็บแล้วก็ฝนตกหนักแผนที่นี้กำลังโชว์ให้เห็นว่าโซนที่เกิดฝนฟ้าคะนองส่วนใหญ่เห็นไหมสีม่วงนี่คือเกิดเยอะมากมักอยู่ในเขตร้อนนะเพราะเขตร้อนเนี่ยฝนมันตกหนักอยู่แล้วเห็นไหมนี่คือโซนเขตร้อนนะคือตรงที่เส้นศูนย์สูตรลากผ่านโซนนี้นั่นเองครับมาดูต่อเลยครับอ่ะเวลาเกิดฝนฟ้าคะนองก่อนเกิดก็ต้องเช็คที่อยู่ของตัวเองนะบ้านมั่นคงไหมมีอะไรมันจะปลิวหรือเปล่าแล้วดูข่าวพยากรณ์อากาศเกิดปุ๊บถ้ามันตกหนักมากหลบที่กำบังปิดหน้าตูหน้าต่างให้มิดเพราะลมแรงมากครับประตูหน้าต่างจะปลิวได้ใช่ไหมห่างต้นไม้ฮะงดใช้โทรศัพท์เคลื่อนที่สัญญาณเตือนมันจะเกิดสัญญาณมาได้ใช่ไหมครับฟ้าผ่าได้แล้วก็ พยายามที่จะไม่ใส่เครื่องประดับโลหะแล้วหลังเกิดแล้วปุ๊บเนี่ยก็อย่าเพิ่งเข้าไปนะอย่าเพิ่งเข้าไปเพราะว่าหลังเกิดพายุสงบเนี่ยอย่าเพิ่งเข้าไปในที่โล่งแจ้งต้องสักพักหนึ่งก่อนแล้วก็ติดตามข่าวสารการตามของพายุส่วนพายุหมุนเขตร้อนอันนี้ก็จะเป็นพายุที่เกิดในเขตร้อนเห็นไหมฮะนี่คือเส้นที่แสดงพายุมาตราที่เป็นตัวเช็คความรุนแรงของพายุเนี่ยเขาเรียกว่ามาตราแชปเฟอร์ซิมสันเห็นไหมแชปเฟอร์ซิมสันแผ่นดินไหวคือมาตราริกเตอร์เมอร์คิวรีแต่ถ้าเกิดว่าเช็คเรื่องของพายุหมุนเขตร้อนก็จะใช้มาตราแชปเฟอร์ซิมสันสีเนี่ยเป็นสีที่บอกเลยว่า ถ้าสีฟ้านี่คือยังไม่แรงใช่ไหมถ้าสีแดงนี่คือแรงสุดๆเลยนะจะเห็นว่าตรงเส้นศูนย์สูตรลากผ่านเนี่ยโซนนี้จะไม่มีพายุเห็นไหม เพราะว่าโซนนี้อากาศมันร้อนมากจนอากาศมันยกตัวขึ้นบนท้องฟ้าหมดไม่มีโอกาสชนกันและบิดเป็นเกลียวพายุ แล้วก็เห็นไหมว่าโซนนี้มหาสมุทรแอตแลนติก มหาสมุทรแอตแลนติกทางตอนใต้ไหมครับไม่มีพายุเลยเห็นไหมฮะโอ้นะ ดูต่อเลยคราวนี้พายุเนี่ยก็จะมีชื่อเรียกที่แตกต่างกันไปตาม area ที่เกิด ถ้าเกิดที่นี่ดูสินี่เลยเกิดที่มหาสมุทรแอตแลนติกก็จะมีชื่อเรียกว่าเฮอริเคนเอาจริงๆไหมไม่ใช่แค่ตรงแอตแลนติกนะแปซิฟิกก็เรียกว่าเฮอริเคนแต่เป็นแปซิฟิกที่ติดอเมริกา เห็นไหมที่ติดอเมริกา ติดที่อเมริกาเหนือติดที่อเมริกาใต้ส่วนถ้าเกิดบริเวณโซนนี้เป็นไงครับโซนมหาสมุทรอินเดีย ตรงนี้เห็นไหมรวมไปถึงมหาสมุทรแปซิฟิกในซีกโลกใต้โซนนี้เขาจะเรียกว่าไซโคลนนะ เขาเรียกว่าไซโคลนเด็กหลายคนจะจำแค่ว่าอ๋อถ้าเกิดที่มหาสมุทรอินเดียนี่เรียกว่าไซโคลนจริงๆแล้วแปซิฟิกตรงนี้ก็เรียกว่าไซโคลนนะแต่ต้องเป็นแปซิฟิกในซีกโลกใต้เพราะถ้าเป็นแปซิฟิกในซีกโลกเหนือเนี่ย เราจะเรียกว่าไต้ฝุ่น อันนี้ก็จะเป็นพายุหมุนเขตร้อนนะครับ คราวนี้จะบอกว่าพายุในเมืองไทยที่โดนเนี่ยหนักๆก็ตามนี้เลยไหมมันก็จะไล่ตั้งแต่ภาคเหนือมิถุนากรกฎาสิงหากันยาเข้าอีสานตุลาคมก็เข้ากรุงเทพภาคตะวันออกและภาคใต้เข้าพฤศจิกายนธันวาคมพวกนี้คือไต้ฝุ่นเพราะมาจากมหาสมุทรแปซิฟิกแต่อีกลูกหนึ่งอยู่ตรงนี้ อันนี้เนี่ยลูกนี้เห็นไหมฮะอันนี้คือไซโคลนอันนี้คือไซโคลนก็เกิดตรงมหาสมุทรอินเดียละทะเลอันดามันซึ่งมันก็จะเข้าประมาณเดือนพฤษภาคมนั่นเองนะครับ อีกพายุหนึ่งคือพายุทอร์นาโดทอร์นาโดเป็นพายุที่เกิดบนบกครับที่เกิดบนบกซึ่งก็จะพบจริงๆบอกว่าเด็กมักจะเข้าใจว่าเจอที่อเมริกาเท่านั้นเพราะว่ามันเป็นที่ราบโล่งๆใช่ไหมแล้วลมก็มาชนง่ายๆจะบอกว่าทอร์นาโดพบทุกที่ทุกทวีปเลยนะฮะแล้วก็ความเร็วมันก็รุนแรงขึ้นอยู่กับความเร็วใกล้จุดศูนย์กลางเคลื่อนที่เร็วไหมทิศทางไปผ่านหมู่บ้านหรือเปล่าแล้วถ้าในพายุนั้นมันมีสิ่งก่อสร้างอยู่ด้วยเนี่ยโอ้โหมันก็จะมีอะไรนะสิ่งปะทะเนี่ยค่อนข้างเยอะมาก มาตรในการวัดพายุเรียกว่ามาตรฟูจิตะไล่ตั้งแต่ EF0 ไปถึง EF5 นี่คือมาตรวัดของทอร์นาโดจำดีๆนะถ้าเป็นพายุหมุนเขตร้อนแชฟเฟอร์ซิมสันแผ่นดินไหวเมอร์คิวรีริกเตอร์ทอร์นาโดคือฟูจิตะแผนที่นี้จะโชว์ให้เห็นเลยว่าพายุทอร์นาโดเนี่ยเกิดขึ้นที่ไหนบ้างใช่ไหมครับเห็นว่ามันเกิดขึ้นทุกทวีปเลยเห็นไหมแล้วก็จะพบมากที่สุดคือที่ไหนครับนี่ที่ทวีปอเมริกาเพราะเป็นที่โล่งสุดๆเลยใช่ไหมครับแล้วก็ยุโรปก็เจอลองมาเป็นออสเตรเลียประเทศไทยเราจะไม่เจอทอร์นาโดนะใช่ไหม คราวนี้ต่อมาน้ำท่วมโอ้น้ำท่วมนี่มันเยอะมากจะมีทั้งน้ำฉับพลันน้ำท่วมขังใช่ไหมครับน้ำล้นตลิ่งจริงๆน้ำท่วมมันมีหลายเวอร์ชันมากถ้าเราดูจากแผนที่เห็นไหมว่าภาคที่แบบว่าเจอบ่อยๆมากคือภาคกลางมันเป็นที่ลุ่มรับน้ำทั้ง3ภาคเขาก็จะเจอหนักมากใช่ไหมภาคเหนือก็เจอน้ำท่วมจะเป็นแบบว่าน้ำท่วมฉับพลันมาจากที่สูง นะฮะแต่ภาคกลางจะไม่เจอน้ำท่วมฉับพลันจะเจอน้ำล้นตลิ่งกับน้ำท่วมขังเพราะมันเป็นแอ่ง เหมือนภาคตะวันออกเฉียงเหนือเลยก็จะเป็นน้ำท่วมขังเหมือนกันเพราะมันเป็นที่ลุ่มแอ่งกระทะใช่ไหมครับส่วนภาคใต้อาจจะเจอน้ำท่วมฉับพลันก็ได้เพราะว่าฝนตกหนักและเป็นเขตที่สูงภูเขาแต่จะไม่ค่อยเจอน้ำท่วมขังเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเขาไม่ได้มีแอ่งให้ขังนะ จะเห็นว่าภัยน้ำท่วมเนี่ยเกิดทุกที่เลยจริงโดยเฉพาะเขตร้อนนั่นเองนะครับนอกจากน้ำท่วมแล้วก็ยังมีภัยอื่นอีกเช่น ก็คือไฟป่านี่ไฟป่าซึ่งก็เห็นไหมว่าไฟป่าเนี่ยเจอทุกภาคเลยนะของไทยภาคเหนือตกใต้ก็จะเจอเยอะหน่อยนะครับนี่แล้วก็ถ้าถามว่าโลกเราเกิดตรงไหนบ้างโหเป็นไงครับ นี่เป็นไง อยู่ในเขตร้อนซะส่วนใหญ่จริงๆเขตหนาวและเขตอบอุ่นก็เจอได้เนาะและภัยต่อมาก็คือภัยแล้งครับซึ่งก็มากับอากาศที่แห้งแล้งซึ่งในเมืองไทยเห็นไหมว่าภาคตะวันออกเฉียงเหนือเยอะมากเลยนะก็ตามด้วยภาคเหนือแล้วก็ภาคกลางนั่นเองครับถ้าถามว่าในโลกเรามีที่ไหนบ้างนี่เลยครับก็คืออยู่ในเขตส่วนใหญ่อยู่ในเขตทวีปอะไรเอ่ยแอฟริกายุโรปใช่ไหมเอเชียบางส่วนเลยนี่และถามว่าที่ไหนเกิดถี่มากๆน่าจะเป็นทวีปแอฟริกาเองแล้วก็เอเชียเห็นไหมนี่ก็จะเกิดเยอะมากทั้งหมดก็จะเป็นภัยพิบัติที่เกิดขึ้นบ่อยๆทั้งในเมืองไทยและในต่างประเทศนะครับกลับมาทบทวนบทเรียนครับแล้วก็ทำโจทย์ย้อนหลังเยอะๆรับรองว่าทำข้อสอบเข้ามหาวิทยาลัยได้อย่างแน่นอนครับวันนี้ลากันไปก่อนครับผมสวัสดีครับ